สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ทิศทางของเซตนั้นยังเป็นแนวโน้มคืนกลับมา sideway นะครับ อยู่ที่บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด จุดนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ก็ถือว่าเซ็ตก็กำลังจะค่อยๆ rebound กลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงมีโอกาสทำให้ volume เข้านะครับใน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 หุ้นหลายๆตัวนะครับ เราก็จะไปสแกนหุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนนั้นที่ช่วยที่อาจจะช่วยให้เราได้เห็นแนวโน้มขาขึ้นของเขานะครับ ก็สแกนมาก็จะได้หุ้นตัวเดิมๆนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าหุ้นเหล่านี้นะครับเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับแล้วก็มีโอกาสที่ทำกำไรให้ในระยะสั้นๆ หรือระยะใกล้ๆนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากแนวโน้มนะครับ เราก็จะใส่ที่เป็น indicator ที่เราใช้ประจำนะครับ ก็จะมี Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับ ใส่เข้าไปให้หมดเลยนะครับ วันนี้ก็ราคาก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับสำหรับตัว เอ ไฟ นะครับ เอ ไฟ ก็ราคาก็ขึ้นมานะครับราคายืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ ยืนเหนือ สองจุดสี่สาม นะครับ แล้วก็เป็นจังหวะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ มีเส้นน่าจะเป็นไปดูก่อนนะครับ ว่าเรามี condition ยังไงนะครับ เราใช้เส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ ก็คือมี อี เอ็ม เอ สองวันนะครับ อี เอ็ม เอ สองวันนะครับ อี เอ็ม เอ สองวัน มากกว่า ศูนย์จุดสาม อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันมากกว่า ศูนย์จุดห้า แล้วก็มี อี เอ็ม เอ อ่าสองร้อยวันนะครับ ก็เป็นแนวโน้มแบบนี้ จริงๆถ้าเราจะให้ดีนะครับ จะต้องใส่ใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือใส่ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไปนะครับ ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ถ้ายังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบตัวนี้นะครับ ก็คือยังคง sideway อยู่ด้านบนนี้จะต้องโชว์อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็กด done done นะครับ ก็มาเซตค่า เอ็ม เอ ซี ดี ให้เป็น สิบสอง ยี่สิบหก แล้วก็ เก้า วันนะครับ กด save กด run screen ถ้ามันดีจริงมันจะต้องยังอยู่นะครับ ตัว เอ ไฟ นะครับ ปรากฏว่าไม่มีนะครับ จริงๆเขาต้องอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปของตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องเป็นตัวที่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะใส่หุ้นที่ต่ำสิบ บาทแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้สแกนพบนะครับว่าเขามีแนวโน้มอย่างไรนะครับ ในหุ้นแต่ละตัวเป็นจังหวะขาขึ้นจริงๆนะครับ เราก็ใช้ใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ในการในการที่จะเล่นในช่วงนี้นะครับ ก็มีหุ้นดังต่อไปนี้ที่เราเห็นนะครับ เราจะหาหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ คือ หนึ่ง เขาจะต้องมีนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ด้านบนนะครับ volume เข้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จริงก็ต้องมีเดี๋ยวนะฮะเราต้องใส่ indicator ที่เราใช้ประจำก็จะเป็น Bollinger Band ที่ทางด้านบน แล้วก็มี Linear Regression Sideway up ขึ้นไปนะครับ แนะนำว่าควรเล่นที่หุ้นที่มีจังหวะ Sideway up ของ Linear Regression Sideway up ขึ้นไปแล้วก็นะครับมี ตัว อาร์ เอส ไอ นั้นเป็นจังหวะเพิ่มขึ้นไปนะครับ คือเราจะดูว่ามันจะขึ้นหรือจะลงอยู่ที่ อาร์ เอส ไอ ตัวนี้คือ จังหวะนี้ก็คือเขาขึ้นสูงสุดแล้วนะครับ จังหวะ อาร์ เอส ไอ นี้คือบอกว่าเขา overbought แล้วนะครับ ก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบ ครับเจ็ดสิบ กว่าๆเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหักหัวลง เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นหุ้นจังหวะ sideway up แต่ว่ามันขึ้นสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขายนะครับ ท่านท่านที่นักลงทุนก็ควรจะขายตรงนี้นะครับ เพราะอะไรครับเขาจะมารอรับที่ตรงบริเวณด้านล่าง ตรงใกล้ๆเส้นสองร้อยวันนี้นะครับ หุ้นพวกนี้นะครับ มันจะลงแค่ช่วงจังหวะระยะหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขายตรงนี้ก็ได้นะครับ เราไม่ผิดหวังแล้วเราขายตัวจังหวะที่สูง แล้วเราก็มาซื้อในจังหวะที่มันลองลงต่ำมา ในสไตล์ของเรานะครับ ใน channel เราบอกจะบอกว่า ถ้ามันขึ้นไปสูงแล้ว ควรจะขายเราก็ลงมาซื้อที่ตรงต่ำเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า โดยปกตินะครับราคานะครับ ขอให้ทุกคนยืน ยืนพื้นของราคาแล้วก็แนวโน้มนี้นะครับเอา sideway ขึ้นไปนะครับ เวลากับราคานะครับ ราคากับเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับอะไรก็ตามที่มันต่ำสุดมันจะขึ้นไปโดยอัตโนมัติที่สูงสุด เมื่อมันขึ้นไปสูงสุด มันก็จะลงโดยอัตโนมัติที่ต่ำสุด แล้วก็ลงที่ต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปโดยอัตโนมัติที่สูงสุด เมื่อขึ้นสูงสุดมันก็จะลงโดยอัตโนมัติมาที่ต่ำสุด ตรงนี้ก็คือว่ามันลงมาต่ำสุดเรียบร้อย มันก็ขึ้นไปโดยอัตโนมัติที่สูงสุด แล้วมันก็ลงมาต่ำสุดที่อัตโนมัติด้านล่างสุด แล้วมันก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่สูงสุด เสร็จแล้วจังหวะสูงสุดถัดไปมันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ แต่ว่ามันจะยก low ยก high ขึ้นไป เพราะว่าจังหวะของมันคือเป็นแนวโน้ม sideway up หุ้นที่เราแนะนำที่ควรจะเก็บไว้ใน favorite port หรือเก็บไว้ในพอร์ตนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ยืนยันด้วยการที่มันมัน follow กันก็คือเป็น bullish divergence นะครับของ เอ็ม เอ ซี ดี ต้องเป็น bullish divergence อาร์ เอส ไอ ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเมื่อไหร่มันกลับด้านกันนะครับ ถ้ามันเป็น bearish divergence แทนที่มันจะขึ้นไปด้วยกันมัน sideway down ลงมาด้านล่างนี้ แสดงว่าราคาหุ้นมันจะโดดดิ่งลงมาในอนาคตนะครับ เพราะนั้นแต่หุ้นตัวนี้คือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เป็นเป็น bearish divergence เป็น bullish divergence ขึ้นไปพร้อมกันนะครับ ต้องดู สอง ตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับ ดูดูจังหวะของการขึ้นการลงของ เอ็ม เอ ซี ดี พร้อม อาร์ เอส ไอ ไปด้วยกันนะครับ คือมันต้องชี้ขึ้นนะครับ ต้องชี้ขึ้นนะครับเพราะถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันจะ sideway down ลงมาสักระยะก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไป ท่านอาจจะซื้อตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้กำไรเยอะแยะ เพราะว่าถัดไปมันก็จะกลับลงมาด้านล่าง แล้วมันก็จะขึ้นไปทำ new high นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือที่เราอยากจะเรียนให้ท่านทราบนะครับ นี่คือเทคนิคและแนวโน้มการทำกำไรนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของตัว PLANB นะครับ เพราะว่ามี volume ออกนะครับยังไม่มี volume เข้านะครับ จริงๆเราก็ใส่ volume ที่เป็น นักทุนต่างประเทศก็ไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อดู volume ของนักทุนต่างประเทศนะครับก็มี volume นักทุนต่างประเทศเข้ามาเล็กน้อย เพราะฉะนั้นราคาก็เลยทะยานขึ้นไปเล็กน้อยนะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะ sideway down ลงมา ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปใหม่โดยธรรมชาติ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ท่านก็รอดูนะครับ ถ้าท่านคิดว่ามันเป็นไปได้ท่านก็รอดูแล้วก็รอจับจังหวะของมันให้ถูกนะครับ เราต้องจับจังหวะการขึ้นการลงของมันให้เป็นธรรมชาตินะครับ คือมันลงมาธรรมชาติแล้วมันก็ขึ้นธรรมชาติ แล้วมันก็ลงมาธรรมชาติ แล้วสุดท้ายมันก็ขึ้นไปธรรมชาติ และสุดท้ายมันก็จะลงมาโดยธรรมชาติ ทิศทางการขึ้นการลงแต่ว่าสิ่งที่มันไม่เป็นธรรมชาติคือ มันจะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะค่อยๆเพิ่มราคาขึ้นมา เรายืนยันด้วย time frame week นะครับว่าเขายังคงเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไป นะครับ เพราะว่ามันยังมี gap ให้เหลือที่ในระหว่างในในระหว่างต้นต้นทางกับตัวที่ทำกำไรนะครับ ถ้าเซ็ตยังคงขึ้นไปที่ พันหกร้อยยี่สิบ กว่าๆขึ้นไปถึง พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย นะครับ ราคามันก็จะค่อยๆขึ้นไปถึง เก้าจุดห้าศูนย์ บาทในอนาคตนะครับ ก็คือแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่ก็เป็นหุ้นที่เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ถ้าเรายืนยันด้วยการดูได้หลายๆ time frame อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือโดยธรรมชาตินะครับ เรามีเครื่องมือให้ดูอยู่แล้วนะครับ เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัวไหนหุ้นไหนมีโอกาสขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแรกที่เรานำมาเรียนให้ท่านทราบนะครับ ถัดไปนะครับ POLY นะครับ POLY เป็นจังหวะใดนะครับ POLY นั้นก็เพิ่งมานะเป็นเพิ่งเป็นหุ้นเพิ่งเข้ามานะครับ ได้ สาม วันนะครับ POLY นะครับแต่ว่าเขาเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ดูได้จากอะไรครับ หนึ่ง ดูได้จาก นักทุนต่างประเทศนะครับทยอยเข้านะครับ นักทุนภายในทยอยทยอยออก คือเขาอยากจะขายเพราะว่าเขาเป็น ไอ พี โอ เขาก็อยากจะเทขายนะครับ แต่ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่บนเหนือเส้นสัญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไป ใน สาม วันนี้เราก็ยังบอกว่าราคามันค่อยๆขึ้นไป แต่ว่าในอนาคตนั้น เราจะต้องรอดูเครื่องมือหลายๆตัวนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็ถ้าเป็นแนวโน้มแบบนี้เราก็บอกว่าท่านเก็งกำไรระยะสั้นๆ ได้ท่านก็รอเข้าดูท่านต้องเป็นเซียนหมายว่าท่านต้องมีแนวโน้มแล้วก็ทำกำไรมาได้โดยตลอดนะครับ ถึงจะเข้าเก็งกำไรกับ POLY ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่เข้ามาเราก็ไม่อยากให้ท่านเล่น อยากให้ท่านจับตาดู แล้วก็ดูแนวโน้มของ indicator ต่างๆ ช่วยท่านก็อยากจะเรียนให้ท่านทราบตรงๆแบบนี้นะครับ เราเองก็ไม่กล้าที่จะบอกว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นก็จริง แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะลง เพราะว่ามันเป็นหุ้นตัวใหม่เป็นหุ้น ไอ พี โอ เพราะฉะนั้นจังหวะต่างๆ มันต้องเห็นไหมครับ มันจะมีขึ้นมีลงอะไรของมันนี่นะครับ หุ้นใหม่แล้วก็ไว้ใจมันยากนะครับ ยังไงซะถ้าเกิดท่านไม่ได้ ไอ พี โอ ไม่ได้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 รับตั้งแต่แรกๆนี่นะครับ คือท่านถ้าถ้าเกิดท่านไม่ได้รับตั้งแต่แรกๆ เราก็ไม่แนะนำให้ท่านเข้าเล่นนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบตามตรงแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ NFC นะครับ NFC เป็นหุ้นจังหวะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ก็กำลังจะเบี่ยงตัว sideway up ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ดูก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ อยู่เหนือเส้น เส้น สาม วันเส้นไอเส้น ห้า วัน เส้น ยี่สิบ วันราคาวันนี้ก็ย่อตัวลงมาเพราะว่าไม่มี volume เข้านะครับ แต่ว่าเมื่อวานนั้นมีนักลงทุนต่างประเทศเข้าอยู่นะครับ แล้วก็การเดินทางของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ขึ้นเหนือเส้น Signal แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ยังคงอยู่ในระดับที่อยู่ในจุดที่เป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะเก็งกำไรได้นะครับ ก็โอกาสมันจะมีโอกาสขึ้นไปได้อยู่นะครับ เราต้องไปดูที่ ตัว Story หรือ News ของเขานะครับว่าการปฏิบัติงานของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราลองเข้าไปดูเลยครับที่ View Code นะครับ เข้าไปใน View Code แล้วก็ไปดูที่ Story ของเขาก็คือมีการแต่งตั้งเลขานุการบริษัท ทำกำไรไตรมาสนะครับ ดู เอฟ สี่สิบห้า นะครับเส้นสุดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในการทำงานของเขา เก้า เก้า สามไตรมาสก็คือ เก้า เดือนนะครับ ถือว่าโอ้ทำกำไรมาอย่างสวยงามนะครับ ก็ทำกำไรมาปี หกสี่ นั้นก็อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ทำกำไรมาปี หกห้า ก็อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถือว่าทำกำไรในปี หกห้า มาได้อย่างสวยงาม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะให้ มีการปันผลที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนราคามันก็จะค่อย sideway up ขึ้นไป แต่ตอนนี้ก็คือตลาดยังไม่รับทราบว่าเขาปฏิบัติงานมีผลการปฏิบัติงานมาดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูนะครับ เราลองไปดูไฮไลท์นะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมายังคงไม่มีคำให้ความไว้วางใจก็เลยลบไป สิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเริ่มมีการรับรู้รายได้ แล้วก็แนวโน้มการทำงานผลการทำงานที่ดีนะครับ ก็เลยมีการค่อยๆบวกขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง เดือน หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ โดยมี พี อี เพียง สิบหกจุดเจ็ดสาม นะครับ Yield ไม่มีแต่ว่ามี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เพราะนั้นประกอบธุรกิจจำหน่ายและนำเข้าแอมโมเนียนะครับแอมโมเนียไฮไฮดอกไฮดรอกไซด์แล้วก็กำมะถันนะครับ รวมไปถึงการให้คลังสินค้าโลจิสติกและ ท่าเทียบเรือนะครับ ก็ลักษณะแนวโน้มของตัวนี้ก็คือยังคงค่อยๆกินซึมลึกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าดูจากแนวโน้มมันก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ เข้าไปดู ในจังหวะของ time frame week จะเป็นเช่นไรนะครับ time frame week ก็บอกว่าโอ้โหมีจังหวะยังเหลือ gap อีกนิดหน่อยนะครับ ที่จะทำกำไรแล้วก็มีการพุ่งขึ้นลง เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่ให้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเมื่อเขามีเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression เขาก็ทำการ sideway ลงมาต่ำสุด แล้วเขาก็พุ่งทะยานขึ้นไปทันทีนะครับ เพราะว่าเป็นจังหวะเห็นว่าทำกำไรได้อย่างสวยงามนะสำหรับ NFC นะครับ ก็แล้วก็ sideway ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็หยุด sideway อยู่ด้านบนนะครับ ราคาก็จะไปที่ เก้า บาทในที่สุดนะครับ ก็จะค่อยๆไปที่ เก้า บาทนะครับ จาก หก บาทขึ้นไป เก้า บาทนะครับ แล้วก็ดูตัว indicator ก็ยังคงเป็นแนวโน้มจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ อ่าเป็นอ่าเป็นเป็น bullish divergence นะครับ โดยที่ R เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับนี่ time frame day เอ้ time frame week นะครับ ก็หมายว่าราคาเขาก็ยังคงค่อยๆ sideway ขึ้นไป ยังทำไปที่ เก้า บาทได้นะครับ ถ้าเซ็ตยังคงขึ้นไปที่ พันเจ็ดร้อย ได้นะครับ ต้องดูที่เซ็ตด้วยนะครับ ถ้าเซ็ตขึ้นไปที่ พันเจ็ดร้อย ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะไปที่ เก้า บาทได้นะครับ ทุกคนครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับมันอาจจะฟังดูเหมือนมันขัดใจขัดอะไรพวกนี้อยู่นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะขึ้นไปได้ ราคามันจะ sideway ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสทะยานพุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่า ผลการดำเนินงานของ สาม ไตรมาสเพิ่งออกและตลาดยังดูท่าทางและคงยังไม่รับทราบว่าตัวนี้ทำกำไรมาได้ แปดหมื่น กว่าล้านนะครับไม่ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นย่อมจะมีการเติบโตขึ้นไปข้างหน้านะครับ อันนี้เราก็ย้อนกลับไปที่ดูการสแกนหุ้นของเราต่อ มาที่ หุ้นถัดมาก็คือ TFG ตัวนี้นะครับก็เป็นจังหวะ sideway อย่างสวยงามนะครับ เราก็ต้องมาเพิ่ม เครื่องมือของเราเหมือนเดิม เพราะว่าเอาออกไปดูมันก็มันก็เลยหายไปนะครับก็มาดูเราก็ใส่เครื่องมือของเรานะครับเราก็ดู อาร์ เอส ไอ กับเทียบกับ เอ็ม เอ ซี ดี ว่าเป็นจังหวะ มันยังคงเป็นสัญญาณของ bullish divergence นะครับ ก็คือเป็นแนวโน้มจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นราคาตัวนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นไป ตอนนี้ราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณสัก ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ ราคามันก็จะทำกำไรเพิ่มขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression ก็คืออยู่ที่ประมาณ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะไปที่ หก บาทนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าในปกติของการเดินทางของราคานะครับ เมื่อขึ้นสูงสุด เขาก็เดินทางลงโดยธรรมชาติ เมื่อธรรมชาติเสร็จเขาก็จะ sideway ขึ้นไปสูงสุด เมื่อทำจุดสูงสุดแล้วมีการบีบตัวเข้ามาแล้วราคามันกดตรงตกต่ำลงมาก็ ทำให้เห็นว่าเขาลงมาที่ต่ำสุดโดยธรรมชาติ และสุดท้ายก็จะ sideway กลับขึ้นไป ตัวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาจะเป็นยังไงเราก็กลับเข้าไปดูในโค้ดนะครับ ก็คลิกที่ตัวชื่อ แล้วก็มันจะมีคำว่า view code ขึ้นมานะครับ ท่านก็เข้าไปดูที่ view code แล้วก็ไปดู เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ผลการดำเนินงาน สาม ไตรมาสที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ดูเอานะครับ แล้วก็มาเก็งกำไรได้นะครับ ท่านก็พิจารณาดูนะครับ อันนี้เราก็ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ ถัดมานะครับ DEMCO นะครับ DEMCO เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วตัวนี้ก็คือว่า มี อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ overbought แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อเมื่อ overbought ราคามันก็จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างถึง sideway down ลงมา แต่ว่ามันจะลง เพียงชั่วครู่นะครับ แล้วมันก็จะ sideway กลับขึ้นไปทำ new high นะครับ ตัวนี้เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up แบบนี้นะครับ เราก็รอเข้าในจังหวะที่เข้าลงมันต่ำสุดนะครับ เราก็ทำกำไรได้ต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือ อาร์ เอส ไอ นั้นมันอยู่ overbought นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบ ขึ้นไป เพราะนั้นมันมันมัน over หมายก็มัน มันมีการซื้อขายแบบ over ไปแล้ว เพราะฉะนั้นราคาถัดมามันจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าการเดินทางเป็นแนวธรรมชาตินะครับ sideway up ขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ขึ้นขึ้นตรงโดยขึ้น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 ได้ดีโดยธรรมชาตินะครับ ก็คือมี สัญญาณทางด้าน Fundamental ที่ดี แล้วก็มีการดำเนินงานที่เป็นแนวบวกนะครับ หุ้นตัวนี้ก็เหมาะสมที่ท่านจะเก็บไว้ใน Favorite แต่ว่าถ้าเกิดท่านจะซื้อเข้าไปในพอร์ตท่านต้องรอจังหวะให้เขาลงมาต่ำก่อนนะครับ รอจังหวะให้เขาให้ดีนะอย่าเพิ่งรีบนะครับ นักทุนที่ดีจะต้องรู้จักจังหวะนะครับ ต้องรู้จักจังหวะเข้า รู้จักจังหวะออก จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าธรรมชาติต่ำสุดของเขามาที่ตรงนี้ ธรรมชาติสูงสุดเขาอยู่ที่ตรงนี้ ธรรมชาติถัดไปเขาก็ต้องอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นท่านก็รู้แล้วว่าเขาจะขึ้นสูงสุดที่ตรงไหน ท่านจะเขาจะลงสูงต่ำสุดที่ตรงไหน ท่านก็รู้แนวโน้มแล้ว ท่านก็รอจังหวะให้เป็นนะครับ ท่านลงทุนที่เคารพครับ ท่านต้องรอจังหวะให้ถูกนะครับถัดมานะครับตัว WPH นะครับเป็นไงจังหวะเห็นไหมครับว่าเมื่อวานนั้นเราดูเอาไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับว่าจังหวะของเขาจะมีการบวกพุ่งขึ้นต่อเพราะอะไรครับ เพราะว่าตัว อาร์ เอส ไอ นั้นเขาเพิ่งมาถึงจุด overbought นะครับ overbought ก็คือว่าจุดการซื้อขายสูงสุดแล้วนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดเส้นเส้น สัญญาณนะครับ เพราะนั้นราคาตัวนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้ต่อถึงจุด linear regression ด้านบนก็คือราคาที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันวันวันนี้วันศุกร์นะครับ เพราะนั้นวันจันทร์ก็จะอาจจะมีการพุ่งได้ต่อนะครับ เพราะตัวนี้ก็ถ้าดูจากแนวโน้มของการทำกำไรก็มีกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ ตรงประเด็นสำคัญก็คือว่าเราต้องดูตรงนี้นะครับ มีการซื้อ มีการอารมณ์ซื้ออย่างรุนแรงตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ในวันสองวันถัดมามีราคาดีดขึ้น ดีดขึ้น ดีดขึ้น อยากให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นมีมีแบบนี้นะครับ ตัวตัวแบบนี้ก็ถ้าถ้าไปดูก็จะมีของ True นะครับ True ก็มีเป็นมีลักษณะการพุ่งขึ้นของราคานะครับ คือถ้าเกิดหุ้นมันดี มันจะรักษาระดับราคาให้พุ่งกลับขึ้นไปอยู่แนวระนาบเดิมนะครับ จะอยู่ในเส้นเทรดเดิมๆ ให้ sideway ด้านข้างต่อไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังคงเป็น bearish divergence ขึ้นไป เป็น bullish divergence ขึ้นไปนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ก็ยังคง sideway ขึ้นไป แต่ว่าเมื่อถึงจุดจุดนี้นะครับเขา overbought นะครับ แต่ว่าในการเดินทางขึ้นไปของ อาร์ เอส ไอ มันจะขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงมีโอกาสตัดสินใจที่ราคาจะพุ่งต่อขึ้นได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพุ่งมาชนด้านบนสุดของ linear regression ก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาตามการ overbought ของ อาร์ เอส ไอ ทีนี้ก็เป็นการตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับว่าเราบอกว่าราคาจะเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือว่าเขาขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วทีนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา แต่เขาก็จะมาชนเส้น สองร้อย วันแล้วเขาก็จะดีดกลับขึ้นไป ทีนี้พอชนพอชนแล้วดีดกลับบ่อยๆนะครับ การเดินการเปลี่ยนแนวทิศทางของตัว linear regression ก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไป ก็เป็นแนวโน้มจังหวะ sideway ขึ้นไปของ P ของ WPH นะครับ อันนี้ท่านก็พิจารณาดูนะครับว่าท่านจะ เป็นจังหวะเริ่มต้นของการ turnaround หรือ rebound ราคาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดตรงนี้ท่านเห็นว่าสูงเกินไปแล้วท่านก็ต้องรอรอเข้าที่ จังหวะเส้นสองร้อยวันนะครับ คือพอมันมันขึ้นไปสูงมันก็จะดีดลงมาที่เส้นสองร้อยวันแล้วก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไป เพราะนั้นจังหวะนี้ท่านก็รอทำกำไรอีกครั้งหนึ่งที่เส้นสองร้อยวัน ซื้อที่ตรงนี้แล้วมันก็จะดีดกลับทะยานขึ้นไป แล้วตัวนี้ก็จะค่อยๆหักแนวของ linear regression sideways up ขึ้นไป แต่ท่านไม่เชื่อยังไงท่านต้องลองดู แล้วก็จับจุดที่เราพูดผิดให้ได้นะครับ ว่าเราพูดแบบนี้มันไม่เป็นแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับ ก็อยากให้ท่าน เป็นนักลงทุนท่านต้องใช้สติแล้วใช้สมาธิเยอะๆในการที่จะเล่นในแต่ละครั้งนะครับ เพราะว่าจริงๆเงินอยู่กับท่านก็ก็อุ่นใจนะครับ เงินสดอยู่กับเราก็อุ่นใจนะครับ เราต้องรอดูจังหวะที่มันจะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งจากที่เราได้ดูมาแล้วของ คือถ้าเกิดย้อนกลับไปดูคลิปของเมื่อวานก็จะเห็นว่าเราบอกแล้วว่ามันมีโอกาสจะขึ้นมา มันก็ขึ้นพุ่งขึ้นมาอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับ แล้วที่เป็นแท่งเทียนแบบนี้ก็หมายความว่านะครับ ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะเป็นแท่งเทียน ขึ้นพุ่งขึ้นไป แล้วก็มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนะครับ ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ ท่านก็จะไปติดดอยอยู่ด้านบน ก็ระวังการเป็นชาวดอยนะครับ ท่านจะไม่เป็นชาวดอยก็ท่านก็ตั้ง ตั้งตามจังหวะก็คือว่าก็คือถ้ามันขึ้นเท่าไหร่ท่านก็ตั้งตั้งต่ำกว่านั้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการที่จะลงจากดอยนะครับ ท่านก็จะไม่เป็นชาวดอยนะครับ ถ้ามันราคามันพุ่งขึ้นไป แล้วก็ขึ้นขึ้นไปสูงสุด แล้วพอมันจะดีดลงมาท่านก็ cut loss ไอ้ cut กำไรออกนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่ทุกคนทำกัน เราก็อยากเรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มและตัวอย่างในการทำกำไรนะครับ ให้ท่านได้ทำกำไร ก็อยากให้ท่านกำไรทำกำไรได้อย่างมากๆเลยนะครับ ทุกคนครับ ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ได้ได้หุ้นพวกนี้มาด้วยการสแกนโดยโปรแกรม AspenMobile เราก็เรียนให้ทราบก่อนว่ามันมันสแกนออกมาได้ตาม condition ที่เราได้ ใส่เข้าไปนะครับ ให้ทุกคนได้ชมกันแล้วนะครับ ตาม condition ที่ ที่เราใส่เข้าไปตามนี้ มันก็จะได้หุ้นออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราไม่ได้เชียร์หุ้นหนึ่งหุ้นใด หรือว่าเอาหุ้นหนึ่งหุ้นใดเพื่อมาเชียร์ให้ท่านได้ซื้อหรือทำกำไรนะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการตั้งค่า condition ที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เราหาหุ้นที่เป็นจังหวะขาขึ้นง่ายๆแบบนี้ด้วยโปรแกรม AspenMobile ท่านสนใจก็กดติดตามรับชม แล้วก็กดแชร์คลิปของเราไว้นะครับ แล้วเราก็จะมาอธิบายให้ท่านฟังถึงแนวทางการใช้งานวิธีการสแกนหุ้นต่างๆ ให้ท่านได้นำไปเป็นตัวประกอบในการใช้ทำกำไรกันทุกคนนะครับ ฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านที่ชอบใจ แล้วก็อยากจะติดตามเรานะครับ โดยการสมัครสมาชิกนะครับ ก็มีการโอนเงินเข้ามาเป็นค่า ในการในแต่ละเดือนนะครับ เดือนละครั้งเองนะครับ เป็นค่า น้ำเนื้อน้ำร้อนน้ำชาเป็นค่ากาแฟนะครับ ก็เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง จ่ายถูกมากๆนะครับ เดือนหนึ่งจ่ายครั้งเดียวเองนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Channel Stock Bangkok หุ้นรวยรายวัน หุ้นหุ้นรายวันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.